ไส้กรอกเบลเยียมย่างนะคะ มากับมันฝรั่งบดค่ะ เขาย่างมาได้สวยเชียวค่ะ เกรียมๆนะคะ จานนี้ก็อร่อยอีกแล้วค่ะ ดิฉันขอเลือกทานโครแกตก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก เป็น snack ร้อนของทางยุโรปเขานะคะ ซึ่งดิฉันชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นโครแกตที่ใส่ชีสค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ ก็ขายหอยแมลงภู่อบนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยหอยอบนะคะ อืม อร่อยค่ะ สมเป็นร้านที่ดั้งเดิมแล้วก็ original จริงๆค่ะ ก็แกล้มกันด้วยนะคะ กับมันฝรั่งทอด สำหรับหอยอบหม้อนี้นะคะก็เป็นหอยอบที่เขาทำเป็นซอสไวน์ขาวนะคะ แล้วก็ผสมกับตัวขึ้นช่ายฝรั่งต้นใหญ่ๆค่ะ อร่อยดีค่ะ ดิฉันว่าการสั่งที่เป็น set menu นะคะ ก็จะคุ้มค่านะคะ เป็น lunch menu ก็ประมาณ ยี่สิบ ยูโร แล้วก็สั่งเป็นแบบว่า Formule Léon นะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบสาม ได้อาหารหลายอย่างเลยค่ะ ก็ตก สี่สิบ กว่ายูโร ซึ่งถ้าเราสั่งเป็นหม้อก็ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ แล้วก็รวมเครื่องดื่มก็ประมาณ สี่สิบ ค่ะ
Chocolate mousse.
Oh, thank you very much. อันนี้ก็เป็นของหวานนะคะ เป็นช็อกโกแลตมูสนะคะ อืม กลมกล่อมค่ะ เพราะที่เบลเยียมเนี่ยนะคะ เขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ ก็คิดสตังค์ออกมาแล้วนะคะ ก็ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ยูโรค่ะ เพราะว่าเขาลดราคาให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำงานสายการบินนะคะ ไม่ไกลจากกรองปลาสที่กรุงบรัสเซลส์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ขายอาหารค่ะ มีภัตตาคารชื่อดังคือ CHEZ LÈON ที่ขายหอยแมลงภู่อบนะคะ เป็นอาหารประจำของประเทศเบลเยียมที่โด่งดังมากเลยค่ะ อยู่ด้านหลังของดิฉันนี่เอง ในซอยนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมร้านอาหารเลยนะคะ มีร้านอาหารมากมาย ใกล้ๆกับกรองปลาสค่ะ